สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาตัดผักสลัดนะคะ ที่ปลูกไว้ในกระบะยางรถยนต์ค่ะ ก็ประมาณ 10 กว่าต้นนะคะ ที่ปลูกไว้ในกระบะเนาะ พอเราตัดเสร็จนะคะ ก็จะถอดรากพรวนดินนะคะ แล้วก็นำต้นกล้าคะน้าตรงนี้ไปปลูกในกระบะค่ะ ผักสลัดตรงนี้นะคะ ก็รอการตัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยตัดไปเรื่อยๆค่ะ ตัดทีละต้น2ต้นนะคะ ค่ะก็มาตัดกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น baby cos นะคะ หรือว่า mini cos อะค่ะ ก็จะปลูก 10 กว่าต้นนะคะ แล้วก็มีแซมด้วยผักกาดหอมแดงด้วยนะคะ 3 ต้นเนาะ ก็จะตัดหมดเลยนะคะ แล้วก็ถอนรากออกแล้วก็พรวนดินนะคะ ก็เป็นนำต้นกล้าคะน้านะคะ มาลงปลูกแทนเนาะ ก็จะรีบปลูกนะคะ เดี๋ยวจะเข้าฤดูร้อนก่อนเนาะ ก่อนที่จะหมดหนาวอะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมผักที่เราตัดอยู่นี้นะคะ ก็จะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ ก็เป็นเพราะว่าเราบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นน้ำหมักที่เราทำเองค่ะ ก็จะมีปุ๋ยคอกบ้างนะคะ สังเคราะห์แสงบ้าง แล้วก็น้ำหมักมูลวัวค่ะ ก็จะพยายามทำไม่ให้ขาดนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักกินตลอดทั้งปีอะค่ะ ก็ต้องทำปุ๋ยที่แบบประหยัดใช้นะคะ ก็จะได้ลดต้นทุนด้วยนะคะ แล้วก็ได้กินผักปลอดสารด้วยค่ะ
กรอบ
ค่ะท่านผู้ชมก็ตัดมาหมดแล้วนะคะเบบี้คอสนะคะ แล้วก็ผักกาดหอมแดงค่ะ ที่ปลูกในกระบะยางรถยนต์หนึ่งเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ที่เราตัดออกมาหมดนะคะ ก็เพราะว่าต้นกล้าคะน้าที่เราโรยเมล็ดไว้ในถุงดำนะคะ ค่อนข้างเยอะแล้วก็กำลังโตค่ะ ก็เลยตัดมา เพื่อที่จะปลูกในกระบะยางรถยนต์นี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผักสลัดก็เริ่มที่จะแก่แล้วนะคะ ก็ต้องตัดเนาะ ก็กำลังพอดีกินอร่อยเลยนะคะ สลัดคอสกับ ผักกาดหอมแดงค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาตัดผักสลัดด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกเม้นทุกไลค์เลยค่ะ